ก๊าซหุงต้มหมด อยากจะสั่งก๊าซหุงต้มนะครับแบบถังอลูมิเนียมดีไซน์สวยอย่าง PT Alumax นะครับมาใช้ในครัวของเรา รับรองครับว่าคู่ควรกับครัวของเราอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่อยากจะสั่ง PT Alumax มาใช้แบบพลบ้างนะครับง่ายนิดเดียวครับเราสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันชื่อ PT Max Gas ได้นะครับหรือใครจะโทรไปตรงได้เลยครับที่ call center นะครับก็ 02 032 8888 และถ้าใครเป็นสมาชิกนะครับมีบัตรแบบพล PT Max Card Plus นะครับก็ยังสามารถได้ส่วนลดเพิ่มเติมเรียกว่าคุ้มทั้งราคาคุ้มทั้งความปลอดภัยเลยครับ ก๊าซหุงต้มของเราพร้อมแล้วนะครับทำอาหารเนี่ยจะใช้ไฟอ่อนไฟแรงของเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพลจะทอดปลาสลิดก่อนนะครับในการทอดปลาสลิดเนี่ยเพื่อนๆอย่าใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆทอดนะครับสักประมาณ150 องศานะครับประมาณ10 นาทีปลาของเราก็จะกรอบดีครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะนำปลาสลิดทอดไปทำอะไรต่อครับ เราได้ปลาสลิดแล้วนะครับจะเอาไปทำเป็นข้าวผัดปลาสลิดยำปลาสลิดนะครับเดี๋ยวเรามาทำข้าวผัดพริกขิงปลาสลิดกันดีกว่าครับ พลก็จะคั่วนะครับคั่วให้ส่วนประกอบของเราเนี่ยแห้งๆเลยครับให้ข้าวล้วนเป็นเม็ดแล้วก็พริกแกงไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับลองชิมดูนะครับให้เขามีรสที่หวานแล้วก็เค็มนะครับ ปลานะครับเดี๋ยวพลเราจะใส่ส่วนหนึ่งลงไปนะครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเร่งไฟนะครับผมเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับในการทำอาหารนะครับการหุงต้มเป็นเรื่องที่สำคัญครับไม่ว่าเราจะใช้ถังอะไรอยู่เราก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ถัง PT Alumax ได้ที่ผลิตจากอลูมิเนียมชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับแล้วก็ไม่เป็นสนิมดีไซน์สวยด้วยครับนอกจากนั้นยังมีวาล์วเช็คล็อกได้มาตรฐานมอก.เรียกว่าปลอดภัยไร้กังวลนะครับและที่ตัวขาของเขานะครับจะมีลักษณะเป็นพลาสติกครับช่วยปกป้องพื้นผิวของครัวของเรานะครับไม่ให้เกิดคราบหรือทำความเสียหายให้กับพื้นครัวของเราครับเรียกว่าเหมาะกับทุกบ้านทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับข้าวผัดพริกขิงปลาสลิดทอดครับในการทำอาหารนะครับก๊าซหุงต้มต้องพร้อมครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งก๊าซหุงต้ม PT Alumax มาใช้แบบพลบ้างนะครับง่ายนิดเดียวครับสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลยที่ PT Max Gas นะครับหรือเพื่อนๆจะแอดไลน์ก็ได้นะครับที่ LINE แอดก๊าซหุงต้ม PT นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถโทรโดยตรงไปที่ call center นะครับ 020328888 จำง่ายไหมครับ